สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Neechannel เนาะ มื้อนี้ นี่กะ ได้มาตลาดนัดนะพี่น้องมาตั้งแต่เช้าๆนะมากับเอื้อยจอมเนาะเพิ่นมาขายเครื่องกันเลย มานำเนาะนี่ก็มาขายไข่เป็ดเนาะพี่น้องไข่เป็ดไข่ไก่ มาเบิ่งเขาจะมีหยังขายเนาะ ก็สิมีหมากแตงโม ก็สิมีซีนเนาะ มีทุกอย่างเนาะ นี่สิเป็นมะเขือ ก็สิมีแต่แบบชาวบ้านเนาะเขาเจ้ามาขาย
กองเงินเยอะนี่
พวกมะขี้หูด
ฮะกล้องละพันบัตรอันนี้
อ่ะขายเนี่ยได้กกอันนี้นะ เออห้าพัน หน่อไม้ไหม้ค่ะวะ กองสิบบ่ เออห้าพันเออห้าพันก็พอกินเลยเนาะ ช่วงนี้ฝนตกเนาะแล้วก็หน่อไม้ก็ออกหลายอืม อืมมาขายแม่งอันนี้บ่ยังมีอีกอยู่เนาะ
ขายแมงซอนขายมะเขือ
บ่อนอันนี้นะของเจ้าบ่ซะ
ของแมลี่
อืม หืมแมลี่ ไอ้ไม้ไม่ได้มาบ่ อืม
มันซื้อเท่าไหร่
อืม มาอันนั้น จะสิเอาอีหยัง
เด้ผักอีตูผักคะสมป้าได้ละ
อืม
ซื้อซอยนี่แม่นี่เด้นี่นี่ผักนี่ โอ้ย
นี่ก็สิเป็นแม่หักเนาะ
อ้าวก็ซื้อผักแหวงก็ซื้อผักอันนี้มาซุป
ที่ไปกินหมังโมอยู่สวนเพิ่น
ผักเวททุบตัวจะไปกินแกงใหม่มาหมัดหนึ่งเท่าไรนั่นนะ เอาสามมันซอง แน่เฮ็ดได้
บ่
พระเจ้าเขามัน
เจ้าก็ขายดอกไม้นะพี่น้องเพอมื้ออื่นวันศีล นี่สิลงวัดนี่สิไปซื้ออยู่อันตลาดเอาเนาะเพราะว่าสิเข้าตลาดอยู่
ใกล้ๆซื้อซอยนี่อย่างว่า
อืม ซื้อ จักสิซื้อเพิ่นแกงหน่อไม้ก็แกงแหละคืนนี้ <laughs> แกงแล้วคืนนี้นะ ยังได้อยู่เนาะแมงสอดนี่เนาะ
เอ้ยได้เท่านี้แต่ก้าวน่ะลุงพูนไปเอาอยู่เหิน
เออ
โอ้ยตัวเรา
ฮะ แบบพระเจ้าก็แบบนั่งขายแบบธรรมชาติเลยเนาะบ่ได้มีโต๊ะซ้ายๆแล้วก็เลิกเนาะอันนี้สิเป็นวันพุธเนาะพอมาวันพุธ ไข่เป็ดน่ะก็น่าไข่เป็ดน่ะขาวคือหน้าคนขายเห็นเนาะ
มาได้ไหมเฮ้ย
<laughs>
นี่
เฮ้ยจะได้อยู่เฮือนก็กินคือกัน
หมดเลย
ยัง ว่าเบิ่งหานได้ในจอมวะ เออว่าจะไปตายเสก็ไปแล้วก็วะไม่ได้หายจักดีวะ
ไปหาช่องกอง
เออ
อะไรกู
หืม
ซื้อแม่
มาซีรีส์เพื่อนนี่นะ
แต่ที่นี่ค่อยนี่
<laughs>
หอยโคยายบาอันนี้กองห้าพัน หายไข่หายหอยนี่เห็นไหม
อืม ว่าคือเยอะหายเขาละโอ้ย หอยงุ่มหน่อไม้ซะสันนั่นนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ของคอยนี่
เออ หอยโคกับของเจ้า
รถ
รจนานี่เฮ้ย สมป่านี่ สลีข้าวเหนียว
ที่ได้รู้
หวานเฮ้ยหวานมัน
หวานหันแล้ว
หวาน
เออ
คนก็มัน
คนโอ้ยมีว้าวแล้วคนนะ
ยายมาสิลี
คนในแห่งความมักสลีบ่
มีเอาตัว
ทงห้าพัน
ตัวลอยงามเลยนะ
บิลุดบ่ ซื้อมาให้อีแม่ สี่พันบ่
แควบ่ห้างนะนี่
อืมมีห้างเฮ้ยรับประกัน
เฮ้ยต่อเป็นเนาะต่อเก่งนะพี่น้อง
รับประกันความมีห้างนะร้อยเปอร์เซ็นต์
เบิ่งแฮวเจ้าผู้หายก็ได้บ่
กัน เอาไปเลย
บายเบิ่งแล้วโวบโวบ
มีเว้นให้ผู้ทำได้เฮ้ย เวลาพรมาละกะ
อืม
อาหิบเลิกอย่าเลิกคักแกใจ
อืม
มีเสื้อธงปะ
เฮ็ดแนวนี้ทงน่ะเบิ่งได้ทงเจอเพิ่นน่ะ ยังเฮ้ยยัง เขาแฟดนะกำลังมาน
อืม
มาแล้ว
ขายเนี่ยได้ปลานะ
สิบพัน
อืม
แม่เฮ้ย
อืม
ยังไม่ได้น้อง
อืมมากอันนี้ก็ขายนะบางหวดนี่เนาะ
หายหวานได้ซื้อเด้อกะ
อืม กินแล้วแค่มันดับนะ
อ้าวเอามือน้องเอามือลูกหวานเลยดำกระยามาแล้ว
<laughs> เออไข่เป็ดบ่อันนี้นะ อืม เออ เออ สิมี
พริกเด้อพริกเด้ออันนี้อันมาพริกสามกอกห้ามาแม่ ขาใครกองพริกเด้อพริกเด้อพริกขี้หนูกับมีเด้อ มีเจ้าเดียวเลยได้พริกขี้หนูได้มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
หายพระเจ้านะ เออหายลงมาคู่ทิศเลยเนาะแม่นพระสันนะ เออ คุณเลิกไปหานะ
ที่โต๊ะของได้ของของข้าวเจ้าป้า
เออ หน่อไม้เนี่ยพอได้กินเยอะๆซอยเลยเขาไปนาแล้วเขาเอาขึ้นมา นั่นก็สิเป็นบอนขายเสื้อผ้าแล้วก็ขายของกิน สิมีผัก พี่น้องแล้วก็เลาะไปเรื่อยๆเนาะก็สิเห็น นี่เนาะ ร้านบ่อนขายเนาะ เลาะไปเรื่อยๆสิเห็นมากับเอื้อยจอมนะพี่น้อง นี่สิเป็นเขียดนา นี่สิเป็นเกลือ กระท้อนน้อยๆ เจ้าก็สิมีขายทุกอย่างเนาะ ปลาดุกนานะนี่นะ
ปลาดุกนาปลาดุกนาเฮานี่
อืมมันคือบาทแท้เนี่ยบาทคือ
โอ้ยมันสิทธิ์กันแล้วก็บาดแล้ว
บ่
เออเฮาบ่ได้หาเงียง
คือสิทธิ์กันแท้แต่เก่าคือบ่เห็นได้สิทธิ์กันพอพี่ลึก บ่กิบอันนี้นั้นเท่าใด
ห้าพัน
ห้าพันบ่ อืมพอดีอยู่บ่อันนี้
ห้าพัน เราบอกลอยลอยแม่นะเอามาแล้วบ่นอน
เพิ่นก็ไข่มุกเยอะก็ได้ ผ้าสิวิผ้าสิบ่ หือ แบบนี้ผัดน้อยสิเนาะ แบบแบบนี้น่ะก็น้อยสิ มันมีพอดีพง กระสูบนะบ่นี้นะ อืม
มาแล้วแม่มาซื้อแล้วแม่ถ้วยละพัน
ลายอะไรเนาะ
ตับนี่ก็ตับนี่หมด
มันมีสู้กินนะนะ มันสิเป็นปลาตอง
ห่อชมนะห่อผักเยิมเยินเด็ด
นี่สิเป็นปลาบูแล้วก็ปลาขาว
ซื้อบ่
เอาบ่สมปลาหาท้อง
หืม
สมปลาโดสมปลาโด
เจ้าขายมัดเนี่ย
อันนี้ห่อสองพันมาโทอันนี้มันละพันอันนี้มันละสองสามมัดห้า
มัดเลย อืมเพิ่มปลาโดเหรอ
สมปลาโดอันนี้นั่นห่อสองพัน
มันเป็นและ
ยังมีเป็นตัวนี้นะ
บ่เนี่ยซื้อมือก็เยอะแล้ววะ
ตัวเป็นใหญ่เอาแล้วอันนี้นะฮะกระเฮ็ดเมื่อคืนนี่ปลาโด
หายังเฮ้ย
พอดีปลามาขายปลาหรือมาซื้อ
มาขายปลา
สามห่อเอา
สามอันบ่
มีเท่าเลยอันก้อยอันนี้นะ
เออ
บอยห้าพันของใหญ่นี่ พอดีมืออื่นนะอันนี้มันยังไม่ได้เป็นค่ะ
ไปรอมายังไม่มีคนอยู่ห้าน
มื้ออื่นพุ่นแล้วเนาะ
เอาเกิบป่ะ
เดี๋ยวก็สิซื้อส้มปลาแล้วก็หมักสาลีข้าวเหนียว หือ ฮึบ่อยากหมักมูน อืมหอยอันนี้เนาะหอยเอ็นกาบกี้บัดนะไปงมอยู่ในใส่เออ
เขาเลือกไข่นี่
กล่องเท่าไดอันนั้นนะเออห้าพันนี่ก็สิเป็นห้านเจ้าเจ๊จอมใจเพิ่น
สบายดี
ขายดีแท้บ่
ขายดี
ขายดีจะเงานอนค่ะวะ
ขายดีจนเหงานอน
ต่ำกันเสียกุ้ย
ดอกปรางก็
เออเออมาให้ไข่เป็ดซื้อแล้วแม่ไอ้มงเด็ดอ่ะไข่เป็ดบ้านก็มีไข่เป็ดป่าก็มีได้
นี่ใครเป็นป่า
เด็ดเป็ดป่านะของในจอม
เก็บเอาหวาน
นี่เสียเป็นเป็ดป่านะนี่เป็นไข่เป็ดป่าไข่เป็ดลาด
เรียกมั้ย
แบบเจ้าซื้อนะเฮ้อหกน้อย
ได้ใจนะมองเนาะอมเพกี้อันเนี้ยแอน
ผักซีเขียดยามฮ้อนเราไปก้านบ่อันนี้นะ
เลย
อืมอีแม่แล้วเรามากินอยู่
จอยแล้วก็นางอันละสิบ
อืม
อะไร
อืมหอยกับหลายๆเนาะเทินที่หน้าก็ยังซื้อทามแล้วก็เราสิกินบ่
ดูเว้ย มาตายไปต่อมาตรงตาย
ปลาคอใหญ่ขายเนี่ยได้ปลาคอดีเลยจอมขายเนี่ยได้
แสนสิบ
อ่าแสนสิบ
ห้าสิบห้าบ่
เออห้าห้าสิบห้านะคันเอาห้าสิบก็คือสิรุดอยู่
เดินแม่หน่อไม้นะ
แล้วเขากินแต่แกงหน่อไม้กับพ่อเขาสิมีเงินใช่บ่นี่ก็ย่างเอาไก่มาขายเลยพี่น้องข้าเจ้าของข้าเจ้า
เป็ดเอ๊ะผักมาข้าว
บรรยากาศนะพี่น้องรอบๆคนหลายเนาะคนมาซื้อแล้วเขาก็เมื่อมาแล้วก็เมื่อเนาะก็แบบบ่ปรับกันแล้วก็เลยบ่หลายปานใด สลาย พี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะมีแต่นี่มารีวิวตลาดนัด เขตชนบทนะพี่น้องตลาดนัดบ้านตาแหลวเนาะเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตนะพี่น้องถ้าใครอยากมากะต้องมาตอนเช้าๆเนาะถ้าสายเรียกสิบ่ทันเนาะและการนี่ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ สวยพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นี่คลิปต่อๆไปเนาะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ